สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตแต่ว่าที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับออกที่วัดศรีแก้งคร้อตำบล ช่องสามหมออำเภอแก้งคร้อจังหวัด ชัยภูมินะครับผมศักราชในการสร้างนี่ผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสักปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ได้นะครับผมเพราะว่าด้านหลังก็ระบุไว้นะครับผมว่า ชาตการบุรพาจารย์หนึ่งร้อยเก้าปีนะครับผมก็คือถ้าหลวงปู่ผางนะครับผมมีมายุ อยู่จนถึง วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าปีของหลวงปู่นะครับหลวงปู่ก็มรณภาพไป ก่อนที่จะมีที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็สร้างเป็นที่ระลึกในพิธีห่มผ้า พระเจดีย์ศรีแก้งคร้อนะครับผมชื่อรุ่น ว่า ทรัพย์ยังมานะครับ นี่ฮะแต่ว่าศักราชที่ระบุลงในวัตถุมงคลนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมก็คือเป็นการล้อเอา พิมพ์ของเหรียญรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองมานะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคล พระเครื่องเนื้อผงของหลวงปู่ผางรุ่นนี้กันนะครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับเหรียญรุ่นนี้หรือพระผงรุ่นนี้นะครับคาดการว่าไม่น่าจะทันองค์หลวงปู่นะครับผมเพราะว่าด้านหลังนี่เขาระบุไว้อย่างนี้ฮะ นี่ครับ ชาตการร้อยเก้าปีก็คือถ้าสมมติหลวงปู่มี ชนมายุจนถึง ปีที่สร้างนี้นะครับผมก็จะมีอายุร้อยเก้าปีหลวงปู่มรณะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกนะฮะผมไม่แน่ใจนะครับถ้าเรานับต่อมาอีกนะครับ สามยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบสี่นะก็น่าจะนับมาอีก สักหน่อยนะครับผมก็น่าจะ สักปีสามสี่ถึงปีสี่สิบนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับพระผงรุ่นนี้นะครับก็อยากจะรบกวนให้ช่วยคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ พระผงรุ่นนี้นะครับผมสร้างจำลองแบบของเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็ ขนาดนะครับก็จะมีขนาดใกล้เคียงกันกับเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับผมความกว้างของ พระผงนะครับผม ในลักษณะของรูปเหรียญนะครับก็มีความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงจากโค้งด้านล่าง อาจจะหลด โค้งด้านบนนะครับก็ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับตรงกลางเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ผางในอิริยาบถ นั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับผม ตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อผางนะครับ จิตตคุตโตนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกก็จะบอกวัดอุดมคงคาคีรีเขตอันนี้เขียนไว้ชัดเจนนะครับผมวัดศรีแกล้งค้อนะครับผม พื้นเหรียญ พื้นเหรียญของผงนี่นะครับผมก็เป็นแบบเรียบนะครับผมขอบเป็นเกลียวเชือกนะครับผมแล้วก็ เส้นได้นะครับตามแบบเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงกลางนะครับผมก็ จะเป็นศักราชนะครับยี่สิบสามพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมซึ่งจำลองย้อนยุคของเหรียญรุ่นแรกเอาไว้นะครับผม นี่ฮะด้านบนเป็นชื่อรุ่นทรัพย์ยังมา ทรัพย์ยังมานี่ยังมีเหรียญนะครับผมที่หลวงปู่นงนะครับผมองค์ที่เป็นเจ้าอาวาสต่อ จากหลวงปู่ผางที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ท่านก็เคยสร้าง เหรียญรุ่นนี้นะครับผมชื่อ ทรัพย์ยังมานะครับเหรียญรุ่นนั้นก็สร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ถึงสี่สิบเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่ ยอมรับว่าไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีข้อมูลก็ รบกวน ให้ความกระจ่างในตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นอักขระลายยันต์ตามแบบ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เลยนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นอักขระสามตัวนะครับผม อักษรนะครับที่ให้ดูในตอนต้น ชาตการร้อยเก้าปีนะครับ พิธีห่มผ้าเจดีย์สีแก้งคอนะครับเจดีย์สีแก้งคอนี่ อยู่ที่ ตำบลช่องสามหมอ อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นที่ทราบกันดีก็เป็นวัดในอุปถัมภ์ของ หลวงปู่นะครับ นี่ฮะขนาดความหนาของ ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณสัก เกินครึ่งเซนมาหน่อยประมาณห้า หก ห้าถึงหกมิลนะครับตามการ ยืดหดขยายตัวนะครับผงนี่องค์นี้นะครับผมมีปลีแตกนิดนึงนะครับผมก็จะเห็นทั้งเป็นเนื้อผงพุทธคุณสีขาวแล้วก็จะมีแทรกผงอื่นๆอีกนะครับ แต่คิดว่า เท่าที่ลงกล้องส่องขยายดูนะครับผมน่าจะมีเส้นเกษานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นขององค์หลวงปู่หรือจะเป็นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นจุดเม็ดดำๆนะครับ นี่ฮะ รุ่นที่ ไม่ทันหลวงปู่นี่บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่มีวาระจิตของหลวงปู่นะครับความศักดิ์สิทธิ์นี่ผมบอกได้เลยนะครับผมแม้แต่ภาพถ่ายหรือภาพ หลวงปู่นะครับผมที่ปรากฏในชั้นหลังนะครับก็ ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์นะครับอยู่ที่เราสื่อจิตอธิษฐานถึงคุณของหลวงปู่นะผมเชื่อว่าพุทธคุณถึงกันแน่นอนนะครับเนี่ยเหมือนกับเรากราบพระพุทธรูปเนี่ยฮะเราก็ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า เราก็ได้พลานิสงส์กำลังใจในส่วนที่ เรา อธิษฐานถึงนะครับนี่ฮะหลวงปู่ก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะ ก็เป็นรุ่นที่ คิดว่า น่าที่จะมีในคอลเลกชันนะครับเพราะว่าราคา เช่าหาในการสะสมนี่ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับถึงแม้ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นานๆทีเราถึงจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ เก็บไว้เป็นที่ระลึกในคอลเลกชันการสะสมนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายอีสานนี่อย่างเช่น หลวงปู่ฟั่นนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายปฏิปทากรรมฐานหลวงปู่มั่นนี่ผม เชื่อว่าที่ระลึกวัตถุมงคลนี่เก็บแบบไม่รู้จบนะครับมีเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเฉพาะองค์ หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่แหวน นะครับหรือแม่หลวงปู่ผางเนี่ย ที่ระลึกวัตถุมงคลท่านมีออกแทบจะ ทั่วทุกภาคในประเทศไทยนะครับผมเหนือกลางอีสานใต้ ออกตกนี่ผมว่า มีเมตตาของหลวงปู่แล้วก็วัดต่างๆนะครับที่ได้รับ เมตตาจากหลวงปู่นี่ก็ สร้าง หลายๆรุ่นนะครับผมที่เราเคยเห็นบ้างไม่เคยเห็นบ้างนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับผมที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆบางท่านว่าเอ๊ะถึงหรือเปล่านะครับก็คิดว่าไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าก็ในคอลเลกชันการสะสมนี่ก็ไม่อยากจะให้พลาดนะครับไม่ได้พบเห็นบ่อยมากนักนะครับ นี่ทรัพย์ยังมา นี่ครับ การอธิษฐานจิตของหลวงปู่หรือว่าการถือคติข้อคลำข้อห้ามต่างๆนะครับผมในที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่นี่ก็ให้ทราบ กันเลยนะครับผมว่าเกี่ยวกับศีลข้อสุรานี่ท่านได้มุ่งเน้นเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่าก็ แล้วแต่นะครับผมก็คือท่าน เพื่อ ท่านก็ได้ปรารภนะครับผมกับลูกศิษย์ในศีลข้อนี้ว่าเมื่อละเมิดในศีลข้อสุราเนี่ยครับทำให้ขาดสตินะครับก็นำพาไปสู่ การพูดจาโกหก หลอกลวงไร้สาระนะครับผมนำไปสู่ การ ปาณาติบาตต่างๆนะครับผมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับผมการประพฤติผิดในกามนะครับการ ลักทรัพย์นะครับ ข้ออื่นๆที่ ทำเสี่ยงต่อการผิด ใน ข้อห้ามในศีลห้านะครับผมก็เริ่มต้นจากการขาดสตินะฮะท่านก็เลยมุ่งเน้นในศีลข้อ สุราเป็นพิเศษนะครับ อิทธิปาฏิหาริย์หรือว่าเรื่องเล่านะครับผมเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ผางนะครับผมเป็นไปแนวทางคงกระพันชาตรีเป็นที่สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องปืนผาหน้าไม้นี่เชื่อขนมกินได้เลยนะครับผมลองลองลงมาก็เป็นพวกแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายหงายมือก็ ประสบความสำเร็จดีนะครับผมอย่างเช่นรุ่นนี้ครับในเหรียญเองในพระผงรุ่นนี้นะครับผมชื่อรุ่นว่าทรัพย์ยังมานะครับผมย่อมมีความหมายในตัวเองอยู่นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ